สวัสดีครับทุกท่านครับผมครับผมเก่งชาลีฟนะฮะเช่นเคยครับผมวันนี้เรามี Toyota ไมตี้ X นะครับผม ปี 39 นะฮะ มานำเสนอครับผมสวยๆเลยฮะ สีนี่ 90% เลยทั้งคันเลยเงาๆเลยฮะ เครื่องนะครับ แห้งๆ ไม่มีเยิ้มเลยฮะ จอดไม่มีหยดแน่นอนครับ คอกลงเล่มแล้วนะฮะ แจ้งคอกลงเล่มเรียบร้อย กระจกใหญ่ นี่นะฮะภายในครับ โครงหลังคาสวยเลยนะครับ เกรดทุกอย่างบนหน้าปัดขึ้นหมดนะฮะ คันนี้ขับดีมากครับผมขับมาเองด้วยนะฮะคันนี้ เครื่องนิ่มๆเลยฮะเสียงเพราะๆเลยฮะ นี่นะครับ ไม่มีวาล์วเคครับ ไม่ไอไม่ดันแน่นอนครับผม เครื่องดีมากครับนิ่ม สตาร์ทนี่นิ่งๆเลยนะ ภาษี67เอกสารพร้อมโอนครับ ดูนะฮะ ผมจะพาดูรอบๆคันนะครับ เปิดประตูฝั่งนี้ดูหน่อย นี่ครับแผงประตูก็สวยคอนโซล ไม่มีแตกไม่มีร้าวครับสวยๆเดิมๆโรงงาน หลังคาสวยนะ ล้อแม็กขอบ15รับน้ำหนักนะครับแล้วก็คอกเลส อย่างที่บอกครับแจ้งลงเล่มเรียบร้อยขับใช้งานได้เลยนะฮะ โอนได้ทั่วประเทศนะครับคันนี้ นี่ฮะเสียงเพราะๆเลยด้านหลัง ในกระบะก็ปูแม็กไลเนอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้ครับไม่ต้องเอาไปเก็บงานไม่ต้องเอาไปซ่อม ไม่ให้เสียชื่อเชอริฟ คาร์เซ็นเตอร์แน่นอนครับ ฝากระโปรงเงาๆเลย นี่นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะฮะใครที่หาใช้งานนะครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ อยากได้ก็ผมอยู่ที่ตำบลกลางดงนะฮะ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับผมที่เดิมครับ มีรถสไลด์ส่งทั่วประเทศนะครับ คอดูรถกันได้นะฮะสมัยนี้โจรเยอะนะครับเวลาจะซื้อรถหรือว่าวางมัดจำอะไรกับใครก็ คอดูรถกันซะก่อนนะครับผมโดนกันเยอะแม้กระทั่งพ่อค้าก็ยังโดนกันนะฮะ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะกับ ไมตี้ X นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ